ยตะกี้กินเอาสิเก็บใส่อัน ยางมันออกไปตะกี้เดียวกี่เดียวแต่ว่ากันกินอยู่เออคุณเอเล่
ยางย่อยว่าติ
นั่นแกเป็นหลายสิเอาไงเบิ้ลเอาไว้เรื่อง มะขวานี่ท่านเป็นหมากไว้โบ
ซุ่มนี่ซุ่มนี่ใส่บ่ได้เลย
บ่
มันอ่อนมันเปื่อยบ่
อืม
มันหัว
หัวมันอันถือกับ
ซ้ำซ้ำแอมได้อยู่เอามาแอมนี่ได้อยู่
อันนี้เพิ่นก็สิไปถ่ายแอมนี่ละ
อืม
นี่ไม้ทุกนี่ก็ตีเอาสังกะสีนี่แอมมาท่าน
ไม่ใส่มันก็ได้สองสามแผ่นนึง
อืม แอมไว้เอาแอมนี่ติ
อืม ทางที่เพิ่นสิแอมคือ
แอมไม่ใช่
แต่ว่าไก่บ่ฮ้อนเด็กบ่ฮ้อนนี่ก็
เอามาใส่ขันว่าซั่นก็ ก็เอาลูกสิ่งใส่ขางข้างนี้โลด แต่ว่าคือเสียดายลูกสิ่งข่อยมันหลายอยู่เด้
ไปซื้อน้องแม็กตะปูสองนิ้วตะปูมุ่ง ใช่ปะ
ก็เสียวตัวนี้ติ
มันเอามาเอามาสองร้อยตัว ตะปูไอ้ ยิ่งใหม่นะตะปู มุ่ง สันไทยนี่แหละ ประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยนี่แหละสองร้อยเก้าอะไรนี่แหละกล่อง
เอาเป็นน็อตติ
อืมเอาเป็นตะยิ่งใหม่เอาเป็นยิ่งใหม่
เคยจับหมองใดมันบ่ครับ หมองใดหมองมันตอดคน
มัน พ่อมัน
เอา หางมันนี่แหละมอง
เดี๋ยวเดี๋ยวโยนใส่เนี่ยโยนใส่ไว้นี่
นี่ขวดว่าไม่ใส่ขวดนะ
<laughs> ผมอยากจะไปดอง
โยนใส่ไว้นี่ให้โซเฟอร์รักษาเอาอยู่ได้นี่
<laughs>
มันบ่มีไล่ให้คุณ เขาเอาไปทอดกินไปนั่นกินได้ดิ ไอ้ออกกันโทรทัศน์ได้ขายเป็นเมนูขายดีพ่อ
โอ้ย มันจะซุ่มเวียดนามนั่นแหละอันแนวดองจังซี่ ฮะ ซุ่มเวียดนามเขาดองงูดองหยังที่แนวมีพิษจังซี่มันมัก
มันเอางูใส่เป็นตัวเอากับแก่ใส่เป็นตัว
ตัวไหนมันกัด
อันนี้เขาแช่น้ำแช่น้ำแล้วเขามาตากแห้งตากแห้งเขามา
นี่ เห็นบ่ นี่อันนี้แหละ มันมีพิษบ่
เขามาทอดขายนะ
นี่นี่อยู่ในนี่เลยสองอัน
กินเฉย
อย่าให้มันถือเข้าได้นี่สองอันเนี่ย
ใช่
เห็นบ่นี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 ่สองอันนี่อย่าให้มันถือเข้านี่
อันนี้มันดิหางมันดิ
หางบ่มีหยัง
ที่
โอ
ขาเขาเอิ้นขา
้ยเจ็บคักเนาะ นี่จังซั่น
ตั้งประมาณนั้นแหละ
เลยคลิปลงแล้วแบบนี้เดี๋ยวเบิ่งคลิปเดี๋ยวเบิ่งคลิปจับตะขาบ ก็เลยไปจับ ปุ๊บปับไปเลย
พอดีบ่ตายเราไม่หูแล้วแต่
เอาไปเลี้ยง ว่าเลี้ยงเลี้ยงไม่เอาเลี้ยงหลายๆตัวแล้ว
ติดแผ่นมามาใส่ทางนี้มันสิพอดีกันติดแผ่นนะ
เออที่แฟนใช้ทั้งนี้เดี๋ยวคันนั้นก็ที่
แต่ติดแผ่นมาทางนี้ได้
เอาทางทางนั้นใส่ลูกสิ่งอยู่ละขันแม่นเขาบ่นั่นก็ได้เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
คันเสียวตัวสิ่งนี่แน่มันเดียวเงินไปซื้อตะปูมานำมันบ่ได้ขา
อยู่นี่ก็มีขาย